Text Design ออกแบบอักษรหลากสี Adobe Illustrator นะครับ เรามาดูวิธีการออกแบบอักษรที่มันมีสีเป็น overlap กันแบบนี้นะครับ ก็คือสีไปทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ เราก็มาเริ่มจากการที่มาที่ตัวเครื่องมือ Type Tool นะครับ Select พื้นที่ พี่ก็จะกดชิปค้างไว้นะครับ เลือกพิมพ์คำว่า colorful นะครับ colorful กด ยู แอล นะครับ จากนั้นพี่ก็จะเลือกฟอนต์เป็นฟอนต์นี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นโบนะครับ เป็นฟอนต์หนาๆ จากนั้นเราก็กด Control Shift O เป็นการ Create Outline นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ สั่งคำว่า Ungroup นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็อันนี้พี่จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้เพิ่มความใหญ่ให้กับตัวหนังสือนะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ยืดจับยืดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มใส่สีกันเลยนะครับ ตัวแรกพี่จะใส่สีประมาณนี้นะครับ ตัวที่สองจะใส่เป็นสีชมพู ตัวที่สามเป็นสีเขียว ลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ จะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้พี่จะใส่เป็นสีส้มแบบนี้ แล้วก็อันนี้พี่จะเอาเป็นสีเขียว เขียว ส่วนอันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้นะครับก็จะเป็นสีออกม่วงประมาณนี้ หลังจากนั้นครับเราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็จับตัวหนังสือให้มันไปทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ ให้มันไปทับกัน จะจงใจหรือไม่จงใจก็แล้วแต่นะครับ เอาไปทับกันเลย นี้กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ มันจะได้เป็นเป็นแนวตรงๆนะครับ อันนี้ก็จะมาทับสักประมาณนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะ select ทั้งหมด แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลาง หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาที่คำว่า transparency นี่นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า normal นะครับ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกอะไร ตอนนี้อันแรกเลยพี่จะเลือกก็คือเลือกคำว่า multiply เราเลือก multiply เห็นไหมครับว่า จากเมื่อกี้ที่มันสีมันไม่ได้ แสดงให้เห็นนะครับ อันนี้มันไอ้ส่วนที่มันทับซ้อนมันก็จะมี แสดงสีออกมาให้เราเห็นนะครับ อันนี้พี่จะเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กด ชิปค้างไว้ ขยายให้มันใหญ่ขึ้น ส่วนตัวนี้นะครับ มันจะสังเกตเห็นว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นตรงตัว U นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็มาลองเปลี่ยนได้นะครับ ลองเปลี่ยนเป็น จากตัว U นะครับ ตัว U ลองดูว่า เนี่ยนะครับ จะได้ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ เราจะลอง เปลี่ยนตัวอื่นๆ เป็น ลักษณะของ ความโปร่งแสงนะครับ ดูก็ได้นะครับว่ามันอันนี้มันจะ transparency ก็คือความโปร่งแสงนั่นเองนะครับ เราก็ลองเลือกตัวหนังสือเลือกดูว่า อันไหนที่มันจะเหมาะนะครับกับการ เนี่ยนะครับ อย่างประมาณนี้นะครับ อย่างตัว O เนี่ยนะครับ ที่ใช้คำว่า lighten เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้ ก็ลอง ปรับทำกันดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ